สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ YouTube Channel วรทิพย์ แทรกเตอร์นะคะขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้มียางรถแทรกเตอร์มือสองเข้าใหม่นะคะ ขอบ ยี่สิบสี่ เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ สามสิบสี่ แรงม้าถึง สี่สิบ แรงม้า รหัสสินค้า หนึ่งหกเจ็ด นะคะ สนใจตัวนี้แจ้งหนูมาได้เลยนะคะว่า หนึ่งหกเจ็ด นะคะ ก็จะรู้เลยเนาะว่าเป็นเส้นนี้แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เป็นยางยี่ห้อโอตานีนะคะ ไม่ปะไม่รั่วเป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้นะคะ ขอบกระทะไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ สภาพยางโอเคสวยเลยนะ พร้อมใช้งานนะคะ หนูมีอยู่เส้นเดียวนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียยางแตกเส้นเดียวแล้วไม่อยากซื้อทั้งคู่นะคะ ก็จัดไปเลยเนาะเส้นนี้เส้นเดียวนะคะ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ โอตานีสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ราคาเส้นนี้จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท ราคานี้รวมส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์แท้เนาะไม่ใช่ยางรอดอกนะคะ รุ่น เอฟ สามสิบเจ็ด นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะติดต่อมาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวันเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์เดินเดินทางมาชมสินค้ากันได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สนใจตัวนี้ หนึ่งหกเจ็ด โทรแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีบริการแล้วก็ยินดีส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ